ผมว่านะครับ การท่องเที่ยวเนี่ย เราจะเป็นท่องเที่ยวที่ไกลๆหรือไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยนะครับสำหรับผมเที่ยวใกล้บ้าน ผมเที่ยวง่ายๆขี่มอเตอร์ไซค์ ไปไม่ถึง10 นาทีเราก็ถึงที่เที่ยวแล้วนะครับถ้ำลิงก็จะมีลิงมีอะไรต่างๆซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ใกล้บ้านผมและสามารถสร้างความสุขได้ภายในไม่กี่นาทีนะครับลองมาเที่ยวกันดูบ้านถ้ำแม่สาย คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะไปบ้านถ้ำแต่ว่า เรา ก็ไล่เก็บในแต่ละที่ถ่ายไปแต่ไปจบที่บ้านถ้ำนะครับก็ไม่ว่าจะเป็น พระธาตุเจดีย์9ชั้นนะครับแล้วก็ มีถ้ำ อันนี้ถ้ำอะไรนะ
ถ้ำกู่แก้วครับ
ถ้ำกูแก้วถ้ำกูแก้วมีประวัติยังไงฮะ
มันก็จะมีหลวงพ่อทรายเขามาอยู่วัดนี้ตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วครับ
หลวงพ่อทราย
ครับ
แล้วทุกวันนี้มีใครมาทำสมาธิที่นี่ไหม
ไม่มีครับ
ทำไมอ่ะ
เขาบางคนก็ไม่กล้ามา
อ๋อ
ครับ
เนิน ทำสมาธิที่นี่ไหม
ไม่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ก่ อนที่ผมจะทำผมหนีก่อนแล้ว
หนีก่อนใช่ไหม ถ้ำจะมี หินย้อยแล้วก็มีเกล็ดเพชรนะครับแล้วก็มีในส่วนที่เป็น สีทองเป็นกรรมฐานวะ
ต้องชิมครับ ถ้ากรรมฐานจะมีรสเค็มครับ
เห็นไหมครับ ใช่ไหม
เค็มครับ
ลองชิมได้ไหม
ก็อยากชิมก็ชิมสิครับ
ไม่ไหวไหมครับ ก็ เราก็อยู่ในถ้ำกันพอสมควรนะครับยุงเยอะครับเราออกไปข้างนอกดีกว่า ออกไปข้างนอก
นี่ก็ปลายถ้ำเป็นอย่างนี้ฮะถ้าเข้าไปต่อไง
ไป ก็พยายามจะขู่เรา สงสัยว่ากลัวเราไปแย่งกล้วยนะครับ อย่างนี้อย่างเดียว ก็ได้ดูลิงดูปลา ไอ้ลิงเนี่ยฉลาดมากครับเราก็ ซื้อถั่วมานะครับแล้วก็เอาถั่วให้ลิง แรกๆเขาก็กลัวเราแต่ว่าพอเราเริ่มคุ้นเคยเริ่มทำความรู้จักกับเขาไม่ให้เขาตื่นกลัวเขาก็ จะมาเอาอาหารกับเรานะครับแล้วก็ ถือไว้ให้เขาแล้วเขาก็มาดึงออกไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปทานข้าวกันที่อาหารยูนานซึ่งเป็นร้านเล็กๆเป็นร้านเล็กๆเลยนะครับเล็กมากๆเล็กแค่นี้ ก็เราก็ไปกิน บะหมี่แห้งจีนยูนานนะ อยู่มานาน ทำมาตั้งแต่ปี32นะ ก็เลยได้ชื่อว่า บะหมี่แห้งยูนาน ลองชิมดู อร่อย เส้นเป็นมีเอกลักษณ์มาก เดี๋ยวเราลองดู เต้าหู้หมูสับยูนาน ร้านก็ตั้งอยู่ระหว่าง ก่อนถึงบ้านถ้ำนะครับ จะมีสี่แยกที่เป็นศาลา อยู่ขวามือนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ไปดู ถ้ำปลานะครับ ก็จะมีปลาต่างๆนานา แล้วก็จะมี การบอกเล่าของเขาว่าหลังจากเมื่อกี้เราขึ้นไปที่ ถ้ำอะไร
ทำเปียปงทำปุ่งแก้ว
ถ้ำโป่งแก้วครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถ้ำปลานะครับ ซึ่งมีปลาหลายพันเยอะมาก ส่วนมากก็จะเป็นปลา
ส่วนมากก็จะเป็น
สีสวยๆปลาคาร์ฟหรือเปล่า
ครับ ปลาครับ
ปลาคาร์ฟนะครับ แล้วก็ตลอดเส้นทางที่เราเดินมามันก็จะมีเมื่อกี้พี่เห็นจระเข้ฮะ
ครับ
มีจระเข้ทำไมเขาต้องเลี้ยงจระเข้ไว้ที่นี่ครับ
เขามาบริจาคครับ
อ๋อ ซึ่ง ลิงมันกลัวจระเข้เหรอ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
เขามาเลี้ยงไว้แก้เคล็ดหรือเปล่า
เขาลิงนี่มันกลัวจระเข้ให้ช่วงนักท่องเที่ยวก็ชอบมาดูจระเข้ครับ ลิงมันก็กลัวจระเข้ด้วยครับ
อ๋อ แล้วก็มีกระต่ายเนาะ ได้เจอกับเด็กน้อยนะครับ ที่เป็นมัคคุเทศก์น้อยนะครับ เขาก็คอยให้ความรู้เราว่าการที่ ตรงเนี้ยเกิดมายังไง ตรงนี้เกิดมายังไง ตรงนั้นเกิดมายังไงนะครับ เขาก็ให้ความรู้กับเรานะครับ ตามเราทั้งทริปเลยนะครับ ช่วยเราได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็น ลิงจะทำร้ายเราเขาก็จะช่วยเหลือนะครับ หรือว่ามุมนี้เสร็จเราจะไปเที่ยวไหนต่อเขาก็จะคอยดูแลแล้วก็เขาจะ บอกเราอะไรต่างๆนะครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณนักที่มาเที่ยววัดน้ำปลาครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากที่มาเที่ยวถ้ำปลานะครับ
ถ้ามีโอกาสหน้ามาเที่ยววัดน้ำปลาอีกนะครับ
ถ้าโอกาสหน้า มาได้มาอีกนะครับ ที่วัดถ้ำปลา
ขอบคุณนะครับ
วัดถ้ำปลาจะได้เห็นอะไรบ้าง
มีที่เที่ยวเยอะมากครับ
เยอะมากอะไรบ้าง
มีกระต่ายนกยูงจระเข้ด้วยครับ
มีกระต่ายนกยุงจระเข้มีลิง
ให้เห็นก็ได้
มีไก่นะครับ
มีแมวก็ได้
มี ฮะ
แมวก็มีครับ
แมวก็มีนะครับ มีถ้ำแล้วมีเนินนะครับ ใครมาถ้ำปลานะครับจำหน้าไอเด็กคนนี้ไว้นะครับ อันนี้เป็นสุดยอดมัคคุเทศก์ของบ้านถ้ำนะครับ นี้ได้รับประกาศนียบัตรมัคคุเทศก์แห่งชาตินะครับ ก็ ฝากน้องเนินไว้ด้วย อยู่ที่วัดถ้ำปลาใช่ไหมนี่ครับเป็นมัคคุเทศก์
มะคุเทศน้อย
มัคคุเทศก์น้อยนะครับ น้อยจริงๆนะครับ ถามอะไรไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ไม่ใช่นะครับ เก่งมาก โอเค ขอบคุณมาก
สัปดาห์หน้าเรามาลุ้นกันว่า นนนี่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน สถานที่ท่องเที่ยวนั้นจะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามรายการที่จะพาทุกท่านมาเที่ยวบ้านเกิด รับชมวิถีชีวิตและมุมมองน่ารักของเมืองแม่สาย กับรายการแม่สายสยามประเทศ
แย่งชิงถั่วนะครับ
เนี่ยมันตามมาแล้วอ่ะ
ไหน
นี่ไง นี่ไง
อ้าว แบ่งลูกด้วยแบ่งลูกด้วย
Show you off. Tonight I wanna show you off. Hey, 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 what you got? A billion could've never bought. Oh, we're gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, we're young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya. 'Cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all about you when the music makes you.